จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ ท่าเทียบเรือ นะครับใครจะไปเกาะหมาก น่าจะอยู่จุดนี้เรือก็ลำไม่ใหญ่นะครับ ก็แสดงว่าทะเลจุดนี้ก็ไม่ได้ถึงแรงมาก ครับถ้าโดยสารเทียบเรือไปเกาะหมาก อันนี้เป็น อนุสรณ์สถาน การต่อสู้ทางเรือด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ก็ไม่รู้เรือสมัยที่เรารบกับฝรั่งมีทันสมัยขนาดนี้ นี่แหละแต่ฝรั่งเขาทันสมัยกว่าเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็มีเจ้าหน้าที่เขามาทำความสะอาดคงจะจัดงานอะไรสักอย่าง หัวใจ วีรกรรมทหารเรือไทยใน เกาะช้าง สวัสดีครับ เตรียมจัดงานเหรอพี่
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
พรุ่งนี้ครับ
ครับ
งานครบรอบ100 ปีของเสด็จเตี่ย
เรือนี้ตั้งแต่สมัยรบกับฝรั่งไหม
อ่า
หรือมาใหม่
เอาเพิ่งมาใหม่ครับ
เอ้าเหรอ
24แต่เป็นเรือเก่าอะครับที่ปลดระวางแล้ว
นะ ก็สมัย
ก็เลยเอามาประดับ ให้มันครบ
รบกับฝรั่งนี่สมัยร.5ใช่ไหมนะ
ครับตรงนั้นมันขึ้นพิพิธภัณฑ์ใหญ่ครับเอาไว้แถวสมุทรปราการแถวนี้ครับ
ถ้าอ่านประวัติ ครับ อันนี้จะกลับจัดงานครบรอบ100 ปีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ
1 2 3 4 5
ก็ คือผู้บัญชาการทางเรือสมัยนั้น ก็ นั่นแหละครับ
สวัสดีครับ 1
จะมีการจัดงาน ก็ผมก็คงไม่ได้เข้าไปแล้วเพราะว่า
1 2
วันนี้เขาจะจัดงานคนเยอะ
3 4 5 1 2 3 4
ถ้าเรือนี้
สวัสดีครับ
สมัย100 ปีก็ทันสมัยอยู่นะ ประมาณ
1 1 2 3 4 5
ก็คงไม่ได้เข้าไป คงได้ดูแต่ข้างนอกเขาจะมีการจัดงานรำลึก100 ปีเสด็จเตี่ย อันนี้ โอ้ อาวุธเขาก็คงทันสมัยกว่าเราประมาณนั้น
ทดสอบ
นี่ก็จะให้ดูท่าเทียบเรือต่อครับ ท่าเทียบเรือเกาะหมากครับท่าน อันนั้นเมื่อคู่นี้ผมเห็นเขาเขียนแล้วว่า แพปลาอะไรสักอย่างก็คงจะไม่ตามเข้าไปดู ก็คงจะให้ดูเพียงแค่นี้ อนุสรณ์สถาน กองยุทธหัตถีเรือไทย ในสงครามเกาะช้างครับกรมหลวงชุมพรว่า ก็สมัยที่ฝรั่งมันล่าอาณานิคมก็สู้กัน
ทดสอบ หนึ่ง หนึ่งสอง
นั่นแหละครับแต่มันคงจะแพ้ เรื่องอาวุธเขามันคงสมัยกว่า
หนึ่งสองสามสี่
ปืนเขาก็คงจะยิงได้ไกลกว่าอะไรประมาณนั้น เราก็เข้าใกล้ไม่ได้แล้วก็ฝ่ายพ่ายแพ้ไป
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ ดูรอบๆบริเวณ
ทดสอบ
อันนี้ก็คืออำเภอแหลมงอบนี่นะครับมะขามต้นที่อยู่เกิดอยู่ชายทะเลได้
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
กำลังดกเลย
หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง
มีจัดงาน ต้นไม้พวกนี้ตายก็คือต้นสนเสียดาย
สี่ห้า
ตัดลงมามันตายหมดเลย ชูบ สามารถเข้าไปได้